สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับลูกเล่นของ บี สิบห้า ที่น่าสนใจ นั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ Memory นะครับ แล้วก็การดู record ต่างๆของเราในการ ชีวิตประจำวันหรือการออกกำลังกายของเราเป็นอย่างไรนะครับ โอเค อันดับแรกก็คือหลังจากที่เราใส่ บี สิบห้า นะครับ ใส่ไว้ที่แขนนะครับ เรียบร้อยทำการเชื่อมต่อกับตัว แอปพลิเคชันชื่อว่า Sahnren Sport นะครับ แล้วหลังจากนั้นเข้าไปที่ Device นะครับ ตอนนี้ผมทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับก็คลิกไป ตัวนี้ก็จะโชว์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็คือ แบตเตอรี่ที่ บี สิบห้า มีอยู่ในตอนนี้นะครับ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ก็คือระยะการเดินในวันนี้ของผมก็คือ ศูนย์จุดสองหนึ่ง กิโลเมตร แล้วก็ตัวนี้ บี สิบ บี สิบห้า ตัวนี้มันจะมี Step Counter Sensor ด้วย เพราะฉะนั้นมันจะบอกได้ว่าวันนี้ผมเดินไป สามร้อยห้าสิบเจ็ด และขณะที่ผมเริ่มสวมใส่ตลอดทั้งวันเนี่ยผม burn แคลอรี่ไปแล้วทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบจุดหก นะครับ ส่วน แปด อ่า ตรงนี้ตัวเลข เจ็ดสิบเก้า หรือ แปดสิบ ตรงนี้นะครับ ที่เห็นก็คือค่าหัวใจขณะนี้ เพราะตอนนี้ผมกำลังสวมใส่อยู่ แล้วก็ข้อดีนะครับของตัว บี สิบห้า ก็คือมันจะมี เอช อาร์ Record List นั่นก็หมายถึงว่ามันทำการบันทึกข้อมูลนะครับ ค่าหัวใจของเราตั้งแต่เราเริ่มใส่นะครับ จนเราถอดออกหรือปิดเครื่องนะครับ มันอย่างเช่นถ้าผมจะออกไปเตะฟุตบอลนะครับ หรือออกไปตีแบดนะครับ ออกไปขี่จักรยานนะครับ ผมก็ทำการใส่ตัว บี สิบห้า แล้วก็เปิดเครื่อง มันก็จะทำเริ่มทำการ record อย่างเช่นผมไปตีแบดหรือไปเตะฟุตบอลอยู่สัก สอง ชั่วโมง พอกลับมาปุ๊บเราก็กลับมาเปิดแอป มันก็จะหยุดทำการบันทึกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นระยะเวลา สอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สามารถดูค่าหัวใจได้ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นะครับ อย่างตอนนี้ในตัวอย่างนะครับ ก็คือ มันเริ่มทำการอย่างเช่นตอน เก้าโมงสามนาทีนะครับ โอเค อย่างตอนนี้มันก็จะดึงข้อมูล สอง ชั่วโมงที่แล้วของผมมานี่ หนึ่งชั่วโมงจุดห้าเก้านะครับ ก็คือผมเริ่มใส่ตอน เก้าโมงกว่านะครับ แล้วก็ไปหยุดตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่า มันก็จะบันทึกนะครับว่าค่าหัวใจผมเท่าไหร่ อย่าง เจ็ดสิบสอง นะครับ แม็กอยู่ เก้าสิบเก้า ตรงนี้ก็คือเป็น list record ทั้งหมด โดยมันจะสามารถทำการ record ทั้งหมด สี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วข้อมูลมันจะถูก replace หรือลบออกไปอัตโนมัตินะครับ มันจะทับกันไปเรื่อยๆ ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือ seven day of history record data นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเป็นการบันทึกแบบ เจ็ด วันนะครับ พอทุกๆ เจ็ด วันมันก็จะเหมือนคล้ายๆกล้องวงจรปิดนะครับ พอ เจ็ด วันมันก็จะทับไปเรื่อยๆนะครับ อย่างในวันนี้ผมมันก็จะโชว์เนี่ย อย่างวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนแปด ผม เอ่อ burn แคลอรี่ไปทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบหก เดินไปทั้งหมด สามร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างเมื่อวานวันที่ สามสิบ ผมไม่ได้ใช้งานมันเลยนะครับ แคลอรี่มันก็จะเป็นศูนย์นะครับ step ก็จะเป็นศูนย์ อย่างวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย มันก็จะผมได้ใส่บ้างนะครับ มันก็จะบอกว่าแคลอรี่ burn ไป สองร้อย สี่สิบห้า แล้วก็ step เดินไป เจ็ดร้อยห้าสิบสอง นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็คือลูกเล่นอย่างหนึ่งนะครับของตัว Beat สิบห้า นอกจากนั้น Beat สิบห้า ยังมีลูกเล่นอีกอันหนึ่งก็คือการสั่นเตือนนะครับ ซึ่งการสั่นเตือนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันสั่นเตือนมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นอีกลูกเล่นหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับตัว Beat สิบห้า นั้นก็ราคาอยู่ ปกติ สองพันห้าร้อย บาท ตอนนี้ก็ราคาเหลืออยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รับประกัน หนึ่ง ปี มีอะไหล่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น charger นะครับ charger แบบแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้ charger ก็มีอะไหล่ขายนะครับ ตัวสายผ้าก็มีอะไหล่ขายนะครับ